สำหรับรถแทรกเตอร์นะครับรุ่นฉลอง 45 ปีคูโบต้านะครับจะมีอยู่ด้วยกัน 2 ขนาดนะครับ ขนาดแรกนะครับจะเป็นขนาด 40 แรงม้า และขนาดที่2นะครับก็จะเป็นขนาด 50 แรงม้า และมีอะไรที่แตกต่างไปจากรุ่นเดิมบ้างนะครับ ลองไปชมกันได้เลยครับ อย่างแรกนะครับ สีของรุ่น L metallic edition นี้นะครับจะเป็นสี Lava Orange Metallic นะครับ และสีของกระทะล้อนะครับที่แตกต่างไปจากเดิม และอย่างที่3นะครับจะเป็นสติกเกอร์ตอกย้ำความพิเศษนะครับ จะเป็นสติกเกอร์ฉลอง 45 ปีคูโบต้านั่นเองครับ ส่วนราคารถนะครับที่เพิ่มขึ้นจากเดิมของแต่ละรุ่นแต่ละขนาดนะครับ จะเพิ่มขึ้นจากเดิมประมาณ 10,000 บาท สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะได้รถแทรกเตอร์สักคันหนึ่งนะครับ เพื่อมาลดต้นทุนในการผลิตนะครับ การที่เราจะเช่าซื้อรถแทรกเตอร์สักคันหนึ่งนะครับ เราสามารถเลือกรูปแบบในการผ่อนชำระได้นะครับ เพราะในแต่ละรูปแบบในการผ่อนชำระนั้นนะครับ อัตราดอกเบี้ยและวิธีการผ่อนชำระก็แตกต่างกันออกไป ผมได้ทำคลิปรูปแบบในการผ่อนชำระไว้แล้วนะครับ ลองไปเปิดชมได้นะครับ การที่เราจะขับขี่รถแทรกเตอร์หรือขับขี่รถยนต์นะครับ เราก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจในการขับขี่ใช่ไหมครับ ในการที่เราจะเช่าซื้อรถแทรกเตอร์สักคันหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ต้องเข้าใจในรูปแบบการผ่อนชำระ รูปแบบดอกเบี้ยนะครับ รูปแบบในการส่งนะครับ โปรโมชั่นนะครับเงินดาวน์สิ่งต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการที่เราจะเช่าซื้อรถข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์นะครับ ทุกเรื่องเกี่ยวกับรถไถครบจบในที่นี่ที่เดียวฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องรถไถสไตล์เกตด้วยนะครับ ผมจะมาอัปเดตข้อมูลนะครับ โปรโมชั่น ราคารถนะครับ ตารางการผ่อนชำระทุกอย่างเกี่ยวกับรถไถนะครับ ครบจบในที่เดียวฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องรถไถสไตล์เกต YouTube อีกครั้งครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ